สวัสดีครับ และตอนนี้ผมท็อปครับอยู่กับโครงการ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวน วันนี้ครับท็อปจะพาไปดูทาวน์โฮมที่เรียกได้ว่าหน้ากว้างที่สุดในย่านนี้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโครงการหน้ากว้าง ห้า เมตร หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร หน้ากว้าง หก เมตร แต่แต่แต่ยังไม่ใหญ่เท่าโครงการนี้ครับ เพราะโครงการนี้หน้ากว้าง หกจุดห้า เมตร นอกจากหน้ากว้าง หกจุดห้า เมตรแล้วที่ดินก็ไม่แพ้กันครับ เพราะขนาดที่ดิน สามสิบสามจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ตารางเมตร โอ้โห ใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หรือขนาดพื้นที่ที่ดิน แต่ยังไม่พอแค่นั้นครับ ทางซ้ายมือของท็อปครับ ท็อปจะพามาดูสวนครับ เนื่องจากเราเป็นแปลงมุม เพราะนั้นด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นสวนที่ค่อนข้างใหญ่สวนอันนี้สำหรับแปลงนี้มีให้อยู่แล้ว แต่แต่แต่เราสามารถลงต้นไม้ใหญ่ครับ เพิ่มบริเวณริมรั้วก็ได้ สร้างร่มเงาครับ สร้างพื้นที่ให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้มากขึ้น ทานอาหารในบ้านเบื่อแล้ว วันนี้อยากจะออกมาปิกนิกกับคนในครอบครัว พื้นที่ตรงนี้ วางเสื่อก็ได้ วางโต๊ะก็ได้ วางเก้าอี้กี่ตัวก็ได้จะปิ้งบาร์บีคิวกินกันก็ได้ครับ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถทำอะไรได้หลากหลายมากๆนะฮะ และที่สำคัญครับ ตรงนี้ข้างหลังนะ เชื่อมต่อกับโซนครัวที่เราสามารถต่อเติมได้ด้วยนะ อ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ ตรงนี้ครับก็สามารถทำเป็นแปลงผักเล็กๆก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญเรามีตรงนี้ให้ครับ อันนี้เป็นห้องอุปกรณ์ที่ข้างในครับ ใหญ่มากๆ สามารถครับใส่อุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับดูแลรถ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนอกบ้านก็สามารถทำได้ และที่สำคัญครับ ตอนนี้ตอนนี้สำหรับใครที่มีรถ อี วี หรือรถไฟฟ้า เราก็เตรียมปลั๊กให้สามารถชาร์จได้เช่นกัน โอ้โห พื้นที่ก็ดี อำนวยความสะดวกก็ดี ใหญ่อลังการอีก หน้าบ้านก็กว้าง นี่แหละครับ โครงการ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวน แต่อันนี้เป็นแค่ด้านนอกเท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในว่าดียังไง ตามมาเลยครับ โห นี่มัน ทาวน์โฮมเหรอ นึกว่าบ้านเดียว มันกว้างมากเลยอ่ะ คือพอหน้าบ้านมันกว้าง หกจุดห้า เมตรอ่ะ พื้นที่ภายในอ่ะ จากผนังหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันกว้างแบบ สี่ เมตรเลยอ่ะ มันกว้างกว่าแบบความเป็นทาวน์โฮมทั่วๆไปอะครับ อย่างตรงเนี้ยวางโซฟาตัวใหญ่อะก็ยังเหลือพื้นที่ที่จะวางไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทีวีอะเยอะมากๆเลย แล้วพอเราเดินเข้ามาด้วยความที่แบบบ้านมันกว้างอะครับ เราไม่รู้สึกถึงความอึดอัดเลยอะเรารู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบาย มันเหมือนแบบอยู่บ้านเดี่ยวอะแล้วก็ที่สำคัญครับ หน้าต่างก็มีให้เยอะ เพราะฉะนั้นมันดูโปร่งมาก จากตรงเนี้ยถ้าเราตั้งตรงนี้เป็นโต๊ะสำหรับทานอาหารเนาะ เวลาทานอาหารอ่ะเราก็สามารถแบบมองวิวสวนที่เราจัดได้อ่ะ มันทำให้ทุกๆส่วนของบ้านอ่ะมัน connect กันหมดนะครับ และที่สำคัญพอถัดจากโต๊ะตรงนี้ที่เป็นโต๊ะทานข้าวปุ๊บเข้ามาข้างหลังเนี่ยก็เป็นโซนซักล้าง ซึ่งเราอ่ะสามารถต่อเติมเป็นครัวได้ มันทำให้ครัว ห้องอาหารห้องทานข้าว แล้วก็สวนอ่ะมันเหมือน connect กันหมดเลย และที่สำคัญครับ เรามีโต๊ะแล้วอ่ะปกติถ้าเป็นทาวน์โฮมอ่ะพอมีโต๊ะปุ๊บมันจะรู้สึกว่าด้านข้างอ่ะมันแคบนิดนึง แต่อันเนี้ย พื้นที่ด้านขวายังเหลือกว้างมากๆอ่ะเราสามารถ built-in เป็นตู้เอาตู้มาลง สามารถทำเป็นตู้โชว์ไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆ หรือว่าตู้ของสะสม ก็ยังทำและเหลือพื้นที่สบายๆเลยอ่ะ ทำให้เราได้เห็นว่าการที่หน้าบ้านกว้าง หกจุดห้า มันทำให้ทาวน์โฮมอ่ะรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวที่ใหญ่มากๆเลยครับ และที่สำคัญครับ นอกจากหน้าบ้านกว้างแล้วบริเวณภายในกว้างแล้ว ห้องครับ ห้องด้านข้างเนี่ยหรือว่าห้องนอนเล็กด้านล่างเนี่ยก็กว้างมากๆ ปกติเราจะเห็นว่าห้องนอนเล็กมันจะดูแคบเนาะแต่ห้องเนี้ยสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้สบายๆ แล้ววางเตียง ห้า ฟุตเสร็จอะฝั่งนี้ครับ ก็สามารถวางตู้วางของอะไรได้อีกเยอะมากๆ ไปๆมากลายเป็นห้องนี้นอกจากเป็นห้องนอนเล็กแล้ว ก็ยังเป็นห้องทำงานก็ยังได้ครับ และที่สำคัญสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะ ห้องนี้ดีมากๆ เพราะอะไร สมมุติให้ผู้สูงอายุนอนห้องนี้ใช่ไหมครับ พอตอนกลางคืนจะเข้าห้องน้ำ ออกจากห้องไปนิดเดียว ก็ถึงห้องน้ำแล้ว สะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นเพียงแค่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสองว่าเป็นยังไง ตามมาเลยครับ พอเรากำลังจะขึ้นมาชั้นสองนะครับ จุดแรกเลยที่เราต้องสังเกตนะครับ และเป็นไฮไลท์เลย คือช่องรับแสงครับ ช่องรับแสงของโครงการนี้หลังนี้แล้วก็แปลงนี้นะครับโห กว้างมาก มาทำให้เรารับแสงธรรมชาติตอนเช้าเนี่ยแทบแบบไม่ต้องเปิดไฟในบ้านเลย แต่ยิ่งถ้าตอนกลางคืนนะ ลงมาจากบันไดแล้วลืมเปิดไฟนะ ช่องเนี้ยมาทำให้เราเห็นบันไดทั้งหมด แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย ช่องนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเลยนะครับ และตอนนี้นะครับก่อนจะถึงชั้นสองนะครับ ดูบริเวณโถงตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสองนะครับ โห ความสูงสูงมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมาทำให้เวลาเราเดินขึ้นมาเรารู้สึกโปร่งไม่อึดอัด และเราสามารถนะครับติด chandelier ได้ด้วย อันเนี้ยก็คือความสูงของแปลงแปลงนี้เลยนะครับ บอกเลยมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้อง Master Bedroom นะครับ ห้อง Master Bedroom ของโครงการนี้แปลงนี้นะครับ พอเข้ามาครับเห็นไหมครับ ลมครับที่เข้ามามันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นมากๆ และที่สำคัญครับ วางเตียง king size ไปอ่ะพื้นที่ยังเหลือๆนะฮะวางเตียง king size ตรงนี้นะส่วนตรงนี้หน้าห้องน้ำนะครับก็สามารถกั้นนะครับแล้วก็ทำเป็น walk-in closet ก็ได้ เพราะนั้นมันก็จะเกิดการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเรื่องของห้องนอน ห้อง walk-in closet แล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ด้วย เนี่ยครับคือ master bedroom ของโครงการนี้ แล้วเรามาดูห้องที่ สอง ของชั้น สอง กัน ห้องนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าทาวน์โฮมส่วนใหญ่ พอมีห้อง master bedroom แล้วห้องที่เหลือวางได้แค่เตียงเล็กๆ ดูความใหญ่ของห้องนี้สิครับ วางเตียง king size ก็ยังได้ครับ และที่สำคัญครับ มีตู้ มีโต๊ะ มีอะไรต่อมีอะไรที่วางได้อีกเยอะเลย เพราะว่าห้องนี้กว้างมากๆครับ ความกว้างของห้องนี้ผมว่านะ เกือบจะเทียบเท่ากับห้อง Master Bedroom ด้วยซ้ำโห เมื่อเปิดเข้ามานะครับ บอกเลยฮะ ต้องรีบปิดประตูก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมลมในห้องนี้ครับ ลมแรงลมเย็นมากๆครับ ด้วยที่แปลงแปลงนี้นะครับ หลาย ๆ ห้องทุก ๆ ห้องนะครับ จะประกอบไปด้วยหน้าต่างที่ค่อนข้างเต็มห้องไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลมค่อนข้าง flow และที่สำคัญครับ ได้รับแดด แต่แดดเนี่ยเป็นแดดที่ทำให้เราแค่รู้สึกอบอุ่นนะ ไม่ทำให้เราร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในแปลงแปลงนี้บ้านหลังมุมอย่างนี้นะครับ จะสดชื่นมากๆ ห้องนี้นะครับก็คือเป็นห้องไซส์เล็กหน่อย ที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ หรือจะทำเป็นห้องสำหรับทำงานทำเป็นห้องสำหรับที่จะเอาไว้วาดรูปทำงานอดิเรกหรือทำเป็นห้องสำหรับฟังเพลง ห้องดูหนัง ก็สามารถดีไซน์ได้นะครับ อันเนี้ยแล้วแต่คนซื้อเลย เพราะนั้นถึงบอกว่าแปลงมุมนี้สามารถทำอะไรได้หลากหลายหลายฟังก์ชันมากๆนะครับ ท็อปมาสรุปให้ฟังครับว่าโครงการ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวน บ้านหลังนี้ แปลงมุมหลังนี้ทำไมน่าซื้อครับ อย่างแรกเลยครับ หน้าบ้านกว้าง หกจุดห้า เมตรครับ กว้างมากๆนะฮะสี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถแบบเบิ่มเบิ่มจอดสองคันใหญ่ๆ พื้นที่ก็ยังเหลือ พื้นที่ด้านข้าง เพราะว่าเราเป็นแปลงมุมครับ โอ้โห พื้นที่ใช้สอยมากมายทำเป็นสวนทำเอาไว้ปิกนิกกินข้าวก็ทำได้นะฮะ ที่สำคัญครับ พื้นที่ใช้สอยครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ตารางเมตร พื้นที่ที่ดิน สามสิบสามจุดสอง ตารางวา โอ้โห ใหญ่มาก ๆ ที่สำคัญครับ เดินทางก็สะดวกเพราะใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ โรงเรียนนะครับก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นมาลีวิทยาเซนต์แมรี่ครับสารสาวิทยา โอ้โห มีเยอะแยะมากมายสำหรับคนที่ที่บ้านมีผู้สูงอายุก็ใกล้โรงพยาบาลไทรน้อยครับก็ใกล้โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลครับ และห้างสำคัญสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีเกียบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตก็ยังมีรอบล้อมครับ เดินทางสะดวกครับ โอ้โห บริเวณก็กว้างพื้นที่ก็กว้าง และแถมยังเดินทางง่าย และที่สำคัญเดือนนี้เลยครับ เดือนมิถุนายนนี้ เรามีโปรดีๆ โปรเด็ดๆ โปรแรงๆ ให้กับคนที่สนใจบ้านแปลงมุม แปลงนี้ของโครงการ The Modis ชัยพฤกษ์วงแหวนเลย นั่นก็คืออยู่ฟรีไปเลย สอง ปี ค่าน้ำค่าไฟที่ว่าแพง เราให้ฟรีไปเลย สอง ปี ค่าส่วนกลางเราให้ไปเลยฟรี สาม ปี และเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังครับ โอ้โหคำว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังหมายความว่ายังไง หมายความว่าคนที่จะซื้อเอามาแค่ปลอกหมอน และเอามาแค่ผ้าคลุมเตียง ก็สามารถเข้าอยู่ได้ทันทีครับ โปรดีๆ แบบนี้ โปรแรงๆแบบนี้ เฉพาะเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากซื้อบ้านหลังแรก และไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่เราพร้อมจะดูแล ตั้งแต่วันแรกที่คุณโทรมา แสดงความสนใจ ยันวันสุดท้ายที่เราเอากุญแจบ้านมอบให้ เราดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับท็อปอะบอกได้แต่ข้อดีของโครงการ แต่การที่คุณจะเข้ามาดูตัดสินใจอยู่ที่คุณแล้วล่ะ แต่ท็อปบอกเลยนะ โครงการดีๆ แบบนี้อยากให้ซื้อไว้ อยากให้รับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ วันนี้ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ